เลิกงานแล้ว แกบริหารไม่ค่อยเป็นเนี่ย กลางคืนน่ะมันต้องให้มันหยุด4 วัน เพราะว่าจะได้ให้กลางวันเนี่ยแทง เพราะกลางวันน่ะมันหายาก ยามอ่ะ ยามเนี่ยกลางวันเนี่ยมันหายากนะ มึงไม่ค่อย ยามกลางวันหายากนะ ใครจะมาอยู่กลางวันน่ะยามอ่ะ คือหาง่าย คืนหาง่ายนะ คืนหาง่ายกลางวันหายาก ใครจะมาเป็นเพราะว่ากลางคืนน่ะกลางวันไปทำงานอย่างอื่นได้ คืนนี้จบเลย คือไม่ยอมหยุดอีก จบเลย ถ้าเราอยู่กลางคืนกลางวันเราไปทำงานก่อสร้างอะไรมันได้ คือมันเป็นยาม สัก20 วันมันก็พอแล้ว เนี่ยมืออาชีพ จะเป็นแบบที่ว่า งานไม่ใช่ว่าไม่มี งานมีเยอะแต่แกไม่ ปล่อย ไม่ใช่ไม่มีนะ งานมีเยอะแต่แกไม่ปล่อย แกไม่ปล่อยเลยอ่ะ ก็บริหารมันก็เป็นไง เมื่อเจอบริหารเนี่ยถ้าผมเนี่ยนะ คือเนี่ยผมสั่งหยุดเลย4 วันทุกจุด เพราะอะไร กลางวันคุณไปทำงานอื่นได้ ถ้าคุณไม่ไปทำงานอื่นคุณต้องอยู่กลางวัน อยู่กลางคืน เด็ดขาดไปเลย กลางคืนต้องหยุด 4 วันต่อเดือน สั่งเลย เพราะว่า กลางวันเนี่ยมัน หายามอยู่ยาก ถามเลย เขาจะมาเข้าแต่กลางคืนนั่นแหละ กลางวันหายามอยู่ยากมากเลยนะ ทุกบริษัทอะ กลางคืนหาง่ายกลางวันหายาก เพราะอะไร เพราะกลางวันเขาทำงานจริงๆ คืนมันนอนนี่ ไม่เชื่อหรอ กลางคืนมันนอนยามนี่ มันนอนไปดูเลยเที่ยงคืนไปดูเลย หลับ ทุกที่หลับหมดอะ กลางวันมันหลับได้ไหมล่ะ กลางวันมันหลับไม่ได้